สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า กลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้วันที่ 24 สิงหาคม 2564 ครับ วันอังคารครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้สายวิ่งสายรูด มายาวๆเลยครับ 3 น้อย สายเจาะกับมา 37 73 ครับ น้อยพิเศษ ก็เข้าหลายเติบอยู่ครับ น้อย ปกติกับมาวิ่งรูด2ครับ น้อย VIP กับมาวิ่งรูด7สูตรทักษะโบราณนี่ก็4จาก5ครั้งนะครับ ไปเข้าเลขแล้วครับ2 5ครับ ครับมาตามต่อครับมื้อนี้ ให้เด่นหาครับ มื้อนี้เด่นหากับ3ครับ วิ่งรูดหา3นี่แหละครับ วิ่งรูดหา3ฟันตัวเดียวฟันหาครับ ฟันตัวเดียวฟันหา หาด้วยครับหาระวังเลขเบิ้ลนะครับ5533ครับ5533ครับ2ตัวเจาะ2ตัวเจาะที่แอดให้ก็มี51 52 53 57 58 31 37 38ระวัง56อีกจักตัวแน่เด้อครับ ครับบัดนี้3ตัวครับ575 731 563 358แล้วก็533ครับ มื้อนี้ก็น่าสิเบิ้ลอีกคือเก่าล่ะครับ เมื่อวานนี่บ่เบิ้ลครับ เมื่อวานนี่บ่เบิ้ลมื้อนี้ก็น่าสิเบิ้ลครับ ครับเบิ่งแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับใช้ เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมากแล้วก็ค่อยตามครับถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ วันอังคารก็เข้าดีอยู่ครับ ครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเด้อครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ